สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100% ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ เข็มกลัดรูปนกอินทรีคาบเพชร ประดับด้วยเพชรแฟนซีหยดน้ำ1เม็ด 0.68 กะรัต เพชรกุหลาบรวม 1.0 กะรัต เพชรรวม 1.68 กะรัต ตัวเรือนทองคำ 45% และตัวเรือนปาหะน้ำหนักรวม 14.67 กรัมความยาว 6 เซนติเมตรหน้ากว้าง 5 เซนติเมตรราคาเพียง 34,900 บาทครับ ชิ้นนี้เป็นเข็มกลัดรูปนกอินทรีสวยๆครับจุดเด่นนะครับคือปากนกคาบเพชรอยู่นะครับ ไม่ได้เพชรนวลเพชรเหลืองนะครับแต่เป็นสีเหลืองที่อยู่ในโซนเพชรแฟนซีนะครับ เม็ดนี้ขนาด 0.68 กะรัตเจียในเป็นทรงลูกแพรหรือว่าทรงหยดน้ำครับ สวยงามและให้มาเป็นเม็ดใหญ่นะครับเป็นเพชรแท้นะครับเพชรธรรมชาติไม่ใช่พลอยนะครับ ส่วนตาของนกเป็นทับทิมเม็ดเล็กๆอีก1เม็ดครับ รายละเอียดชิ้นงานสวยงามมากครับเส้นสายสวยงามคมชัดเจนครับเก็บรายละเอียดดีหมดทุกจุดครับ รายละเอียดขนนกนะครับชัดเจนมากครับ สีขาวไม่ใช่ทองคำขาวนะครับแต่เป็นเนื้อปาหะครับมีทองคำผสมอยู่นะครับเนื้อปาหะคือมีทองคำไม่เกิน 40% นะครับประกอบไปด้วยทองคำเงินนิกเกิลและพาราเดียมครับ ส่วนสีทองเป็นทองคำนะครับแต่เป็นทองคำเปอร์เซ็นต์ไม่สูงมากครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 45% ครับ ด้านหลังสวยงามดีหมดนะครับก้นเพชรสวยครับ ชิ้นงานนี้ราคาเบาๆนะครับ 34,900 บาทเทียบกับน้ำหนักทองคำนะครับปริมาณเพชรนะครับถือว่าคุ้มค่าอีกชิ้นนะครับแนะนำครับเป็นงานฝีมือสวยๆนะครับ ตัวเข็มตรงสวยงามพร้อมใช้งานครับ เพชรที่เหลือนะครับเลือกใช้เป็นเพชรกุหลาบนะครับเป็นเพชรเหลี่ยมเก่าโอคัตติ้งครับขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดทุกเม็ดครับ เดี๋ยวไว้เทียบขนาดชิ้นงานกับเหรียญ10นะครับความยาว6เซนติเมตรหน้ากว้าง5เซนติเมตรครับ ชิ้นนี้มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานตัวเรือนทองคำและงานเนื้อปลาหะและก็งานเพชรแท้นะครับพร้อมเงื่อนไขซื้อขายและแลกเป็นคืนครับชิ้นงานนี้ใส่เบอร์แล้วใช้เบอร์แล้วขายคืนได้เป็นชิ้นใหม่ได้หมดขอให้ตรงตามเงื่อนไขครับเพชรอยู่ครบพลอยอยู่ครบนะครับสินค้าไม่บุบสลายมากเกินไปเลอะคราบแป้งไม่มีปัญหาครับรับคืนได้หมดครับ หากพี่ๆยังไม่พร้อมนะครับสามารถมัดจำติดจองนานได้นะครับชิ้นนี้ขอมัดจำเพียงแค่ 4,000 บาทนะครับจะเก็บสินค้าไว้ให้จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ สามารถออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้ใบเล็ก 500 บาท ใบเซอร์ใหญ่ 1,000 บาทมาเป็นเล่มนะครับ ที่ร้านการันตีขายแต่ของแท้ยินดีให้ตรวจสอบหมดครับ สามารถนัดรับไปที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งนะครับ ถึงมือแน่นอน 100% ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ หากสนใจเข็มกลัดนกอินทรีสวยๆชิ้นนี้เพชรไม่ได้ใหญ่นะครับ ติดต่อมาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ